งานยังไม่ทันเริ่มก็ส่อดราม่าซะแล้วครับ
For anyone complaining about French armies being disrespectful, they put, they're really organized, let me tell you.
สวัสดีคนไทยหัวใจลิลลี่ทุกคนครับผมนายรัชแนลนับจากนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับงานก็จะเริ่มแล้วและก็เริ่มมีปัญหาณสถานที่จัดงานเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวขอพูดเรื่องแรกก่อนครับวันนี้นะครับลิซ่าออกมาจากโรงแรมครับเธอมาในลุคชิลๆมาเป็น Celine girl ออกจากโรงแรมไปข้างนอกพร้อมกันนี้นะครับก็มีการถ่ายภาพร่วมกับนางแบบนายแบบคนอื่นๆของทางแบรนด์ออกมาภาพบางภาพน่าจะมาจากเมื่อวานโดยเรื่องนี้นะครับแฟนๆหลายคนก็คิดว่าอาจจะเป็นไปได้หรือไม่ที่ลิซ่านั้นจะได้ร่วมเดินโชว์ในครั้งนี้ด้วยส่วนเรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องที่ดีผิดที่ผิดประเภทไปนิดหนึ่งงานปารีสแฟชั่นวีคของ Celine นะครับจัดที่ปารีสเดอโตเกียวโดยสถานที่จัดงานนะครับเป็นสถานที่เปิดและก็มีรั้วกั้นเพื่อสำหรับเป็นแนวเขตแดนระหว่างแฟนคลับกับผู้ร่วมงานโดยงานครั้งนี้นะครับทั้ง vbts Lisa Blackpink แล้วก็พักโบกอมจะมาร่วมงานอีเวนต์ในครั้งนี้ด้วยแน่นอนครับว่าปัญหาที่จะตามมาก็คือจำนวนแฟนคลับมหาศาลที่จะเดินทางเข้าไปเพื่อให้กำลังใจและก็ชื่นชมศิลปินที่เขาชื่นชอบแต่ทว่ามีเหตุการณ์หนึ่งแต่ทว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ผิดปกติจากที่เราเคยเห็นกันมาหลายๆปีที่ผ่านมาก็คือมีการจัดระเบียบของแฟนคลับและก็แบ่งพื้นที่กันเกิดขึ้นโดยเรื่องนี้นะครับผมไปตามอ่านมาเป็นแฟนคลับอินเตอร์นี่แหละโดยแฟนคลับฝั่งอาร์มี่เขาเข้าไปคุยกับ organize หรือว่าผู้จัดงานมาว่าจะขอจัดระเบียบของแฟนคลับได้ไหมเพื่อความเป็นระเบียบเพราะว่ากลัวว่าอาจจะมีแฟนคลับบางคนที่คลั่งไคล้ศิลปินนั้นเข้าไปจู่โจม attack กับตัวศิลปินได้เขาเลยขอจัดระเบียบตรงนี้ซึ่งก็น่าจะโอเคแหละเพราะว่ามีการจัดระเบียบกันเกิดขึ้นแล้วถามว่ามันดีไหมดีแต่อย่าลืมว่ามันไม่ได้มีด้อมเดียวมันจะเคืองกันเด้เพอเพอเดินกันไปเดินกันมาชนกันไปชนกันมามันจะมีการตบกันเกิดขึ้นในระหว่างงานหรือเปล่ามันจะลงหน้าหนึ่งเอานาเพราะมันเคืองกันมาแล้วเพราะว่าลิลลี่ที่ดีคือลิลลี่ที่ควบคุมไม่ได้ลิซ่าไปไหนฉันก็ไปด้วยเธออย่ามาบังคับฉันเพราะว่าฉันนั้นผ่านมาเยอะ โอ ที หนึ่งไม่ใช่ว่าจะเป็นก็เป็นกันง่ายๆฉะนั้นอย่ามาบังคับฉัน <laughs> เรื่องนี้นะครับแฟนๆรู้สึกว่ามันขำไม่ออกอ่ะเพราะปกติแล้วงานแฟชั่นโชว์แบบนี้มันคืองานรวมคนดังฉะนั้นการจับจองสิทธิ์สำหรับกลยุทธ์ในการถ่ายภาพมันจะขึ้นอยู่กับว่าใครมาก่อนหลังและยืนหยัดกับพื้นที่ได้นานแค่ไหนกันเพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับหากเริ่มงานขึ้นมาจริงๆทุกอย่างจะถูกปรับเปลี่ยนด้วยเหตุเพียงหนึ่งปัจจัยนั่นก็คือตัวศิลปินนั่นเองหากศิลปินเดินไปทางไหนก็เป็นเรื่องปกติที่แฟนๆนั้นจะกรูกันเข้าไปเพื่อขอถ่ายรูปและก็ movement ไปกับศิลปินเพราะเขาปลื้มไงนี่คืองานแฟชั่นโชว์ fashion week มันไม่ใช่งาน fan meeting ที่จะต้องมา run คิวว่าเออเธอเข้าคนหนึ่งฉันเข้าคนสองเธอ break down ตรงนี้ก่อนนะเธอจะออกไปให้เธอยกมือขึ้นมันบอแมนดิล่ะสู <laughs> แล้วพอมาตั้งกฎกันอย่างนี้เพอเพอหากศิลปินเดินผ่านตรงนั้นไปแล้วมีแฟนคลับเดินตามไปมันแปลกๆนะมันไม่สนิทใจนะถึงแม้ว่าอาจจะคุยกันแล้วหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบแต่ว่ามันไม่สนิทใจแน่นอนถ้ามีการสะกิดกันขึ้นมานี่มีตบกันเลยนะฮะคือทุกอย่างนะมาดีหมดแล้วไม่ว่าจะอยู่โรงแรมหรือว่าที่ตามงานไหนๆก็ตามแต่พอมาเป็นแบบนี้โอ้โห มีการแสดงความคิดเห็นกันแบบแพร่หลายเลยคือไม่ค่อยเห็นด้วยกับการจัดระเบียบแบบนี้และคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับเพราะนี่คือคลิปสั้นทันลิซ่าครับ